ต้องบอกงี้คือกรดไหลย้อนเนี่ยจะบอกให้เลยว่าสาเหตุที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะมันเกิดขึ้นจากอะไรรู้ไหมมันเกิดขึ้นมาจากเป็นโรคกระเพาะก่อนคือกินอาหารไม่ตรงเวลากินอาหารรสจัดเกินไป อะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็หลังจากนั้นมันจะพัฒนานะที่สำคัญที่สุดไอ้พวกที่แบบกินแล้วนอนอย่างพี่เนี่ยเป็น หิวก็กินตีสองตีสามกินเสร็จก็นอนคราวนี้แม่งก็โอ้โหร้อนเนี่ยแสบขึ้นมาโอ้โหแม่งทรมานมันจะร้อนหน้าอกพี่เนี่ยเป็นหนักถึงขั้นที่ว่าเวลานอนเนี่ย ต้องหนุนเตียงนอนขึ้นมาอย่างเงี้ยคือนอนตรงๆอย่างนี้ไม่ได้ต้องนอนอย่างเงี้ยตัวตรงอย่างเงี้ย ดูดิแม่งเหมือนมันนอนมนุษย์อวกาศอ่ะเหมือนนอนอยู่ในยานอ่ะโคตรทรมานเลย แล้วก็หลังจากนั้นก็พยายามเนี่ยก็ไปหาหมอก็รักษานู่นนี่นั่นหมอก็ให้ยามากินแต่ทีเนี้ยในมุมของการรักษาทางหมอก็รักษาไป แต่อีกอันหนึ่งก็คือได้ตัวเสริมมาตัวหนึ่งสามตัวนี้ นี่นี่
พี่พกไปสามกล่องเลยเหรอ
ไม่จริงๆคือคือตอนเช้าเรากินตัวนี้ URD คือตัวเนี้ยมันทำจากไข่ขาวเออเป็นผงโปรตีนจากไข่ขาวแล้วก็มีกล้วยผงกล้วยน้ำว้าคือถามว่ากินตัวนี้ก่อนทำไมเพราะว่าตื่นเช้าก็มากินก่อนเลยนะเขย่าเขย่าเขย่าใส่กระป๋องเชคเขย่าเขย่าหรือว่าจงจงจงเงี้ยให้มันละเอียดมันทำจากไข่ขาวแล้วมันก็มีผงกล้วยน้ำว้าไอ้ตัวเนี้ยมันทำให้มันจะมีเมือกเนี่ยในท้องและในกระเพาะเราเนี่ยมันก็จะเป็นเมือกเนี่ยมาเคลือบกระเพาะเอาไว้แต่อันเนี้ยพอเรากินเข้าไปเนี่ยมันจะไปช่วย ช่วยทำให้กระเพาะเรามันแข็งแรงแล้วมันก็คือจะหลั่งเมือกทั้งวันเออในการที่มาโปรเทคไม่ให้กระเพาะเราแสบเจ็บคือกระเพาะเนี่ยเวลาที่มันแสบนะมันนิดนึงมันก็เจ็บแล้วอะ ไอ้ประเด็นต่อมาที่โคตรทรมานเลยก็คือ แม่งเลอไม่ออกคือเลอไม่ออกปุ๊บมันก็จะแบบโอ้โหแบบจะอ้วกจะอึดอัดจะแน่นท้องจะบวมๆแบบแล้วพอมันจะเลอมันจะขึ้นมาติดอยู่เงี้ยติดเงี้ยแล้วมันมีอะไรติดอยู่ที่คอนี่ ตัวนี้ GRD อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้ เนี่ยเป็นเม็ดๆอย่างงี้ นี่ แล้วอันนี้โคตรดีเลย พอกินเข้าไปนะ แม่งตด แล้วก็เลอแล้วสำคัญเนี่ยเลอเนี่ยนะเป็นเป็นกลิ่นมิ้นท์อ่ะมันจะช่วยทำให้แบบเราไม่อึดอัดท้อง เอออันนี้ดีอันนี้อันนี้คือ เย็นกินอีกเม็ดหนึ่งอันนี้เก็บไว้ก่อนส่วนไอ้ตัวนี้ไอ้นี่ก็สำคัญไอ้ตัวนี้คือ PRD นี่อ่ะเห็นไหมเนี่ย อ่า ไอ้ PRD เนี่ยกินสองซองนะ จำไว้นะธรรมดาในนี้เขาเขียนให้กินซองเดียวละลายผลิตภัณฑ์หนึ่งซองนะในน้ำหนึ่งร้อยมิลเนี่ยนะแล้วก็กินเนี่ยอันนี้คือก่อนนอนเนี่ยนะมีจุลินทรีย์อยู่นะ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย ล้านตัวคือโคตรเยอะเป็นจุลินทรีย์ชั้นดีชั้นเลิศคนที่ถ่ายไม่สุดคือพูดง่ายๆขี้ไม่สุดน่ะขี้แล้วอุ้มเหมือนมีอะไรอยู่ในท้องกินตัวนี้รับรองได้เลยว่ากินไปเรื่อยๆนะสักอาทิตย์นึงเดี๋ยวเห็นผลคุณขี้สบายขี้คล่องขี้สุดขี้สวยเป็นลำสวยงามลอยน้ำไม่มีจมดิ่งอันนี้กินเองจริงๆยอมรับว่ากินเองนะ แต่ พอดีเขารู้ว่าผมกินไงเขารู้ผมสั่งเขาเลยติดต่อมาบอกคุณหนุ่มไหนๆคุณหนุ่มกินแล้วเนี่ยขอซื้อในวันกรรชัยหน่อยได้ไหมอย่างที่บอกไปไงว่าได้ตอนนี้ราคาถูกอยู่ก็ขายไงก็ขายคือได้ตังค์ด้วยแล้วก็กินเขาก็ส่งมาให้กินอีกต่างหากด้วยอันนี้คือสบายเป็นโชคสองชั้นก็เลย ก็เลยยืนยันว่า ไม่ใช่มาแบบโอ้ยไอ้หนุ่มเอาอีกแล้วมาขายให้กูดูมาหลอกกูหรือเปล่านู่นนี่นั่นบอกไว้เลยนะว่า ยอมรับอันเนี้ยเขาซื้อเป็นสปอนเซอร์แต่กินจริงๆไง กินจริงๆถึงกล้าที่จะขายกล้าที่จะพูดให้ไม่งั้นไม่กล้าหรอกเดี๋ยวโดนด่าเออ